เออผู้หญิงนะตุ๊กตุ๊กแบบตอนแต่งงานตุ๊กบอกพี่อู๊ดเลยว่าเราอะคืออยากขอทำงานด้วย
ครับ
แต่ตุ๊กเองก็จะต้องไม่ลืมบทบาทนะคะว่า
ครับ
คือตัวเองเนี่ยอันแรกนะอยากอยากมีความสุข อยากเป็นผู้หญิงที่เป็นคนที่มีความสุข
ครับพี่ตุ๊ก
เพราะคนนะคะ ถ้าตัวเองไม่มีความสุขอะพลังแห่งความสุขมันส่งต่อคนอื่นไม่ได้
อืมจริงครับ
อ่าเพราะนั้นตุ๊กก็ตุ๊กก็ตุ๊กพูดกับพี่อู๊ดเลยพี่อู๊ดคะถ้าน้องทำงานนะแล้วแล้วพี่อู๊ดไม่รักน้องไม่ดูแลน้องนะน้องจะไม่ทำงานน้องจะออกมาอยู่ดูแลอยู่อยู่บ้านให้พี่อู๊ดเลี้ยง
โอ้โหครับ
เพราะนั้นตุ๊กเองก็จะต้องจะต้องคือจะต้องดูแลพี่อู๊ดด้วยห้าโมงครึ่งเลิกงานนะคะไหว้พระที่ออฟฟิศเสร็จพอออกจากบ้านเนี่ยตุ๊กเนี่ยเป็นภรรยาพี่อู๊ดไม่ว่าอยู่ในบทบาทไหนนะคือเราเราต้องเข้าใจในตัวเราก่อน
ครับ ครับ
นะคะอย่างตุ๊กเนี่ยกับน้องๆลูกน้องเนี่ยคือตุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ทำงานกับน้องก็ได้เพื่อนก็ได้บางคนเนี่ยเป็นอาเป็นพี่ก็ได้แต่ว่าอยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยเราจะ
พี่ก็ได้
honor ซึ่งกันและกัน
เออ
นะคะตุ๊กเนี่ยเจอเพื่อนรุ่นพี่มาทำงานกับตุ๊กตุ๊กสวัสดีนะแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเขาจะต้องฟังตุ๊กเรื่องงาน
อืม ฟังฉัน as a
การทำเนี่ยมันอยู่ที่พลังแห่งความสุขถ้าเราไม่มีความสุขมันไม่สามารถที่จะส่งต่อพลังความสุขนั้นออกไปได้คือต้องบอกจริงมันคือพลังข้างใน
อืม ครับ อืมครับ
ถ้าเรามันแล้วมันเสแสร้งแกล้งทำไม่ได้